ไหนดูหมาป่าหน่อย หมาป่ากลัวไหมเออ <laughs> หมาป่าถึงกับวิ่งหนีเลยนะครับ ทดลอง skill กับช้างแมมมอสหน่อยจะเป็นไงหือ เออ เอามาช้างเอา สู้เหรอช้างแมมมอสสู้เหรอเอา ช้างแมมมอสสองตัวเอาไหวไหมสวัสดีทุกคนด้วยนะครับลุยต่อเลยนะกับ Ark Survival ใน map The Island <laughs> วันนี้ มา <laughs> มาบินเล่นอยู่ ท้องฟ้าเลยนี่นั่งชิวอยู่บนท้องฟ้าเลยกับนกยักษ์นี่ แผนวันนี้จะไปจับ จะไปจับตัวที่เป็น ราชาแห่งแดนเหน็บหนาวนั่นก็คือภูเขาหิมะนี่แหละ มันเป็นราชาของเกาะหิมะเลยทีเดียว เป็นตัวโหด ซึ่งเป็นกำลังสำคัญมากนะในการเข้าตีบอสของเรา ไปแล้วเราจะมุ่งหน้าไปสู่ แดนหิมะกัน ลงก่อนได้ตกตกตก ครับตก เฮ้ย ก่อนอื่นเราเราใส่เสื้อกันหนาวก่อน ปรับ ไอเสื้อกันหนาวนี่จะคราฟได้ที่โต๊ะสมิตตี้นะครับ จะใช้ขนสัตว์ด้วย ซึ่งจะมีในจำพวกที่สัตว์ที่มีขนนะ พวกช้างแมมมอสกวางเนี่ยแล้วก็แรดอะไรประมาณนี้แหละถึงจะ ถึงจะ drop ขนมาให้เรา ไป ใส่ชุดแล้วก็เดินทาง ตั้งแต่ ตั้งแต่จับนกยักษ์มานี่สะดวกจริงๆในการเดินทางนี่ นี่ ออกมายืนเล่น แต่ทั้งๆที่ยังบินอยู่บนท้องฟ้านี่แบบชมวิวได้ ได้สวยงามนะไป <laughs> มัวแต่พูดพร่ำทำเพลงอยู่แล้วไป เขาจะเป็นราชาที่นี่เลยของของแดนเหน็บหนาวนี่ ไปบินไปเลย เดี๋ยวขอบินหาก่อนนะครับ <laughs> หาตัวเลเวลสูงๆแล้วก็ถูกใจถูกใจหน่อย <laughs> มาตอนนี้ก็บิน มาถึงเกาะหิมะเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แล้วก็บินวนหาเจ้าตัวนั้นนะจนเจอ เลเวลที่ต้องการแล้ว เดี๋ยวพาดูเลย เจ้าราชาแห่ง ดินแดนอันเหน็บหนาวแห่งนี้ ก็คือ นี่ อ้าวเดี๋ยวบังเดี๋ยวส่องหานี่ ก็คือเจ้า Yutyrannus นั่นเองนะครับผม <laughs> เจ้ายูไทแรนนัสนั่นเอง ซึ่งตัวที่จะจับนู่นจะเป็นตัวนี้นี่ นี่ นี่เดินอยู่นี่ เลเวลหนึ่งร้อยสิบหกนะครับเลเวลเยอะมากมากเลยทีเดียว
โอ้พระเจ้าจอร์จ
ไปแล้วเราจะไปจับ
มันยอดมาก
การจับก็ <laughs> ยิงให้สลบนะแล้วก็จับยัดเนื้อเข้าไป <laughs> เราจะ ยืนยิงอยู่บนนกยักษ์นี่แหละ เพราะว่าอยู่เข้าใกล้ไม่ได้นะเพราะว่ายูไทแรนนัสนี่จะมี buff ที่ทำให้เรากลัวแล้วก็จะบินมั่วหน้าจอก็จะมืด เราจะจอดอยู่ข้างบน แล้วก็ยิงเขาจากด้าน ด้านบนนี่แหละ กำลังสู้กับแมมมอสอยู่ เรายิงไปเลยเฮ้ยมันไม่นิ่ง ต้องรอจังหวะต้องรอจังหวะ เอ้ายิงไปก่อน ไม่โดนนะครับดอกแรกไม่โดน ไปอีกดอกสองยิงเผื่อหน่อย เฮ้ยดอกสองก็ไม่โดนดอกที่สาม <laughs> ยังไม่
เดี๋ยวเราจอด ใกล้ไปแล้วเฮ้ยเราจอดไกลไปเราบินเข้าไปใกล้ๆหน่อย นี่ ตรงนี้น่าจะโอเคอยู่ เอออย่ารังแกแมมมอส เอออย่ารังแกแมมมอส อืมอืมอืมโดนแล้วโดนแล้ว โดนแล้วโดนแล้วโดนแล้ว ยิงผ่านต้นไม้ไปก่อน นี่ตอนนี้ต้นไม้บังอยู่แล้วเดี๋ยวเลี้ยวเลี้ยวเลี้ยวหลบต้นไม้ก่อน มา เฮ้ย <laughs> สองตัวรุมแมมมอสตัวเดียว เอายิงไปก่อน เฮ้ย ต้องตามครับต้องตามต้องบินตาม ไปไหนแล้วไปไหนแล้ว มาบินตามหน่อย เอาหายไปไหนแล้วล่ะ ยิ่งมองยากอยู่ <laughs> ภูเขาหิมะนี่ โอ้นี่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  เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วใช่ตัวเดียวกันไหม ตัวเดียวกันตัวเดียวกัน มาปืนมา พอยิง อีก ไม่โดนเหรอไม่โดนเหรอไม่โดนเหรอฮะ เล็งดีๆแล้วก็ยิงโอ้ไม่โดน <laughs> วิ่งไปไหนอ่ะ ดูไม่นิ่งนะครับไม่นิ่งไม่นิ่ง ยิงก็ยิงยากเอามันอยู่ใต้ท้องแล้วเดี๋ยวขยับนะขยับออกกัน ขยับออกขยับออก เอาล่วงไปข้างล่างแล้วล่วงไปข้างล่างแล้ว ไม่ต้องบินห่างๆหน่อย นี่จอดบน จอดบนตัวนี้จอดบนยอดเขาหิมะก่อนบนก้อนน้ำแข็ง แล้วก็ยิงเดี๋ยวเปลี่ยนเป็นมุมมองนี้ก่อน <laughs> แล้วยิงง่ายๆแล้วยิง มั่นคงมั่นคงอึ้ง เอาโดนนะครับโดนแล้วโดนแล้ว ขึ้นมาได้ไหมไม่ต้องขึ้นมาหรอก ยิงที่หาง โอ้ยไม่โดนเลย หางหางหางเห็นแต่หาง <laughs> ต้องนิ่งๆต้องนิ่งๆออกมาแล้วเฮ้ยไม่โดนไม่โดน วิ่งไปไหนอ่ะ เฮ้ยไม่โดน ไม่ยอดถอยยิงต่อไป ไม่นิ่งนะครับไม่นิ่งเลย โอ้ อยู่นิ่งหน่อยสิ เดี๋ยวต้องเล็ง ต้องเล็งดีๆหน่อย เมื่อไม่โดน มามุมเดิมอีกแล้ว เฮ้ยไม่โดน อยู่นิ่งหน่อยสิวนกระบายหรือยังกับวนกระบายหรือยังหืมโดนอีกโดนอีกแล้ว หืมหืม โอ้ หืม หนีหรือยังหนีจริงหรือหนีหลอก จริงหรือหลอกเฮ้ยมันน่าจะหลอกเฮ้ยกลับมาแล้วกลับมาแล้ว ยิงตรงกลางหลังเลยยิงตรงกลางหลังกลางหลัง ไปไหนไปไหนไปไหน จะลงไปเลยดีกว่าลงไปเลยดีกว่า มุมนี้มุมนี้เอามุมนี้เลย หัวเน้นเน้นหัวเน้นเน้น หัวเน้นเน้นหัวเน้นเน้นหัวเน้นเน้น หัวอีกหัวอีก หัวอีกหัวอีกหนีหรือยังโอ้อึดอึดนะอึดนะ นี่แหละตัวโหดมันเป็นอย่างนี้แหละมันต้องอึดอย่างนี้แหละหืม หืมหืม ติดหรือเปล่านะติดหรือเปล่านะ
อืมหืมเอาหนีแล้ว เริ่มบอกอาการแล้วแต่ไปไม่ได้หรอกมันติดใช่ไหมล่ะหือ งั้นก็ยอมจำนนซะโดยดี ว่ามันติดอ้าวล่วงเรียบร้อย เฮ้ยจมน้ำไหมน่ะ จมน้ำไหมน่ะ นี่เดี๋ยวลงไปดูลงไปเช็คดูหน่อย มีตัวอะไรมาไหมนี่หืม มีตัวอะไรมาไหมโอ้กลัวจมน้ำเลยกลัวจมน้ำจังเลย อย่าอย่าอย่านะอย่านะอย่าจมน้ำนะ ออกซิเจนลดไหม เฮ้ยเดี๋ยวดูหน่อย เช็คค่าออกซิเจนหน่อยว่าลดไหม อ๋อ ยังโชคดีที่ค่าออกซิเจนไม่ลด ตอนนี้ปล่อยทิ้งไว้ก่อนเดี๋ยวไปหาเนื้อ หาเนื้อน่องก่อนเนื้อพรามเนื้อน่อง มาใส่ให้ หาจากตัวอะไรดีว่า แถวนี้จะมีไหมนี่ ตัวที่มัน ฆ่าได้ง่ายๆเดี๋ยวพอบินหาเนื้อน่องก่อน มาครับไปไปหาเนื้อน่องได้มาแล้วแต่พอบินกลับไปจุดที่ยิงมันสลบทิ้งไว้ปรากฏว่าตัวนั้นมันหายไปครับผม <laughs> หายไปได้ไงก็ไม่รู้ <laughs> สงสัยมีตัวอะไรมาฆ่ามั้งตอนที่ไปหาเนื้อน่อง ผมก็เลยไป หาตัวใหม่ไปยิงตัวใหม่นี่ มันก็มาสลบ <laughs> สลบในซอกหินนี่เห็นเห็นแต่เท้ามันนี่ <laughs> เอาใส่เนื้อเข้าไป <laughs> ตัวนั้นมันหายไปได้ไงไม่รู้แล้วก็เลยไปยิงตัวใหม่แล้วเอาใส่เนื้อเข้าไปเนื้อน่อง เอากินไปแล้วนะครับกินไปแล้ว เอาตื่นแล้ว อืม นี่ ยูไทเรนัสตามมานี่อืม เสียดายนะมันไม่ได้มันไอ ไอตัวเดิมมันเลเวลเยอะแต่มันหายไปไม่เป็นไรเราได้ตัวใหม่มาก็ยังดี <laughs> นี่เดี๋ยวใส่ที่ขี่เข้าไปก่อน ที่ขี่จะคราฟได้ตอนเลเวลแปดสิบนะครับสำหรับยูไทเรนัส เออจะใช้ไข่มุกด้วยนะครับ ในการไอ้คราฟที่ขี่นี่ นี่ยูไทเรนัสนี่ โอ้ มีลายแดงด้วยดำแดง ไปเดี๋ยวเราไปลอง skill หน่อย ไอ้นกยักษ์อยู่นี่แหละอืม เดี๋ยวไปลอง skill หน่อย ลองวิ่ง หาลองทดลอง skill หน่อย ว่ามันจะใช้ได้ผลแค่ไหนกันเชียว <laughs> ถ้าเราจับมันได้ได้จับได้มันแล้ว เดี๋ยวลองกับหมูป่าตัวนี้หน่อยเฮ้ย หมูป่าตัวนี้เรา ยิงสลบไว้นี่ใช่ไหมหรือใช่เราจะป้อนเนื้อก่อนอืม เดี๋ยวขอป้อนเนื้อก่อนนะฮะป้อนเนื้อหมูป่าหน่อย อืมอืม แล้วเดี๋ยวกลับมาเอา เราไปหาทดลอง skill หน่อย ไอ้ตัว นี่คือเงียบแท้ไหนหมาปงหมาป่าอยู่ในหมดเสือไปไหนหมดเวลาจะทดลอง skill อะฮะ ที่อย่างนี้นี่หาย ที่ตอนนั้นนะ นี่จะลองกับตัวนี้หน่อย เมกาทีเรียมนี่ ว่ามันจะกลัวไหม skill อ๋อ กลัวไหม เอาวิ่งใส่ <laughs> วิ่งใส่ หืมหืมกัดโอ้กัดแรงอยู่นะกัดแรงอยู่นะอีก skill นึงล่ะ อ๋ออันนี้เป็น skill buff ถ้าถ้ามีฝูง ไหนดูหมาป่าหน่อย หมาป่ากลัวไหมเออ หมาป่าถึงกับวิ่งหนีเลยนะครับ ไปเรา ทดลองอีกสักนิดนึง นี่ทดลองกับ ทดลอง skill กับช้างแมมมอสหน่อยจะเป็นไงหืม เออ เอามาช้างเอา สู้เหรอช้างแมมมอสสู้เหรอเอา ช้างแมมมอสสองตัวเอาไหวไหมไหวไหม กาดกาด กาดกาดโอ้ สบายนะครับสำหรับ เฮ้ยเจอเจอตัวเดียวกันถือ เอามาสู้กันหน่อยสิ ว่าใครจะเป็นราชาที่นี่อย่างแท้จริงโอ้โห ถือว่ากัดแรงอยู่นะครับ นี่แหละคือหนึ่งในขุมกำลังที่เราจะเข้าตีบอส สำหรับเจ้ายูไทเรนัส ราชาแห่งเกาะหิมะ หรือว่าพื้นที่อันหนามเหน็บ เอาอาเจน อาเจนเป็นไง ตัว อาเจน อีกครั้งหนึ่งดู เออกลัวไหมอาเจนอะ <laughs> อาเจนจะกลัวไหมน่ะเอากัดทิ้งเลย ทีเดียวจอดทีเดียวจอด ไหนดูนี่สิไอแองคิโลกลัวไหม เออ เอากลัวอยู่นะครับวิ่งหนีไปแล้วโอ้วิ่งหนีไปแล้วไป ตรงแถวนี้มีอะไร น่าลองอีกไหมหืม ขอวิ่งดูหน่อยขอวิ่งดูหน่อย เฮ้ยมันนี้ได้ยินเสียงคาโน่แถวไหนสักที่ ยังไงเสียงคาโน่ อืม อ๋อ สงสัยเออถ้าเราอยู่บนตัวยูไทเรนัสไอ้พวกสัตว์ร้ายก็จะมองไม่เห็นเหมือนกันนะ ไอ้คาโน่ลองหน่อย เออ อ้าววิ่งใส่วิ่งใส่ก็กัดกัดตายดิ <laughs> นี่ ตอนนี้พายุหิมะเข้าแล้ว พายุหิมะเข้าแล้ว เดี๋ยวเรากลับไปที่นกหน่อยกลับไปที่นกก่อน กลับไปที่นกก่อน อ่านกไปทางเลยเนาะ ไอ้ไอ้หมูยังไม่ตื่นเลย เดี๋ยวไปไปที่นกก่อน ไงเจอนกแล้วเจอนกแล้ว เฮ้ยข้างหน้ามีแมมมอสเดี๋ยวเนาะ เราไม่ ยุ่งแล้วกันเดี๋ยวเราถ่ายนกออกมาก่อนถ่ายนกมาก่อน เอานกเอานกเอานกก่อนเอานกก่อน ไม่ต้องตามมาไม่ต้องตามมา stop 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 อืม stop กัน เฮ้ยโอ้โดดสูงอืมแล้วก็ก็ตกเขาเขาตายหรอก เอามามาขึ้นเนี่ยมาขึ้นหลังนกยักษ์มาอืม แล้วเราจะเอาขึ้นหลังนกยักษ์แล้วก็ เอาเอากลับบ้าน <laughs> เดี๋ยวเอาเอาอาละวาดแค่นี้พอก่อน <laughs> เอาเหยียบขึ้นเหยียบบนหลังนกยักษ์เออ จะบินขึ้นได้ไหมเนี่ย เฮ้ยได้อยู่นะได้อยู่นะ ได้ เราบินบินไปหาไอ้หมูป่าหน่อย <laughs> เอาหมูป่ากลับด้วย <laughs> ไหนก็เห็นยิงมันสลบแล้ว นั่นไงนั่นไงนั่นไง โอ้ เฮ้ยเนื้อหมดเนื้อหมดเนื้อหมดเอา เฮ้ยเอาเนื้อก่อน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 เนื้อก่อน เนื้อมาเนื้อมาเนื้อมา เฮ้ยเมื่อกี้เนื้อหมดได้ยังไงใส่ไปเยอะอยู่นะ ใส่เนื้อเข้าไป อืม คำมันหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้ไอ พายุหิมะก็ จางหายไปแล้วนะครับเดี๋ยวแล้วรอแค่หมูป่าฟื้น เดี๋ยวเอา ยัดยัดบุรีดำเข้าไป อืม เดี๋ยวฟาร์มอีกก่อน โอ้โห เฮ้ยหมาป่าฟื้นแล้วเดี๋ยวเราเก็บใส่กล่อง กลับบ้าน เออ ยังไม่โดนเดี๋ยวใกล้ๆอืม ใกล้ๆหน่อยอืม มาเก็บกลับบ้าน อืมเก็บใส่กล่องไว้ ถึงบ้านค่อยว่ากันอีกทีนึง <laughs> ไอ ยูไทเลนนัท <laughs> เดี๋ยวพายูไทเลนนัทกลับบ้านก่อน เอ โอ้โห โอ้ สวยงาม มันจะเอจะเหมือนทีเล็กนะแต่ว่าจะมีขน <laughs> ไอ เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยกลับมาอาละวาดอีกทีเดี๋ยวตอนนี้กลับบ้านก่อนเอาไปไว้เอาไปไว้บ้านให้ เดี๋ยวหาฟาร์มเลเวลให้ เยอะๆกว่านี้หน่อยเดี๋ยวค่อยมาอาละวาดใหม่ ไปกลับบ้านบินกลับบ้าน ตอนนี้ก็ มาถึงที่ท่าเรือเรียบร้อยแล้วจอด <laughs> ยืนมายืนสักเท่มาลงมาอืม โอ้ <laughs> เมื่อขึ้นแล้วอยู่กับท่าเรือนี่ท่าเรือเหมือนจะเล็กไปเลยนะ <laughs> ไปลงวิ่งเล่นหน่อย <laughs> คำราม เฮ้ยเดี๋ยว ลองไปคำรามใกล้ๆเสือหน่อยว่าเสือได้บัฟไหม นี่เขาจะได้บัฟนะครับอืมที่อยู่ในรัศมีเขาจะได้บัฟด้วย <laughs> เอ เดี๋ยวค่อยไปฟาร์มเลเวลไปเนาะ <laughs> ค่อยเก็บเลเวลกันเดี๋ยวค่อยไปอาละวาดที่เกาะ เดี๋ยวจะไปอาละวาดที่เกาะคาโน่ <laughs> จะไปเดี๋ยวขอเก็บเลเวลก่อน <laughs> ยังไงก็กดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับเราเจอกันใหม่ใน part หน้าเรื่องราวหน้า part นี้สวัสดีครับ